ล้างอึ่งครับพี่น้อง อึ่งเผาครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง มันฮ้อนอาบน้ำให้มันก่อน ครับพี่น้อง มีแต่อึ่ง มันฮ้อนครับพี่น้อง เอาใส่น้ำอาบมันไว้ครับ อึ่งเผานะครับ ใครสนใจสั่งเข้ามาได้นะครับ ครับพี่น้อง ตัวอ้วนๆ ครับ ไปแล้ว ล้างอึ่งไข่นะครับพี่น้อง น็อกเย็นส่งต่างจังหวัดครับ ล้างออกสดๆ แล้วพี่น้อง เฮาก็เอาไปน็อกน้ำแข็งนะครับ ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ครับ นี่ครับ ดู ขึ้นคันซ้ำนะครับ มันจะออก อากาศร้อนหลายครับ อาบน้ำให้มันนำ หลายแฮงครับพี่น้องอึ่ง มื้อนี้อยู่ตลาดลานดอกจาน ผมว่ามีเป็นตันนะครับ เตรียมไว้ส่งแม่ค้านะครับ เพิ่นมารับเอา ฮ้อนหลายครับพี่น้อง เอาหลายฝนตกเมื่อวานนะ ล้างทำความสะอาดนอกเย็นนะครับ ส่งต่างจังหวัดนะครับ อึ่งไข่ใครสนใจทักเข้ามาทางเพจได้นะครับพี่น้อง พิมพ์คำว่าสนใจไว้นะครับ พิมพ์คำว่าสนใจไว้ เดี๋ยวพ่อค้าจะทักไปเองครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับเด้อทักเข้ามานะครับ พี่น้อง ทักเข้ามาทางเพจครับ พิมพ์เข้ามาทางแสดงความคิดเห็นครับ พี่น้อง พิมพ์เข้ามาคำว่าสนใจครับพี่น้อง และพ่อค้ามันจะตอบกลับไปเองครับ อึ่งนอกเย็นส่งต่างจังหวัดนะครับ อึ่งไข่อึ่งบ่ไข่ทักเข้ามาได้ครับ มีหลายราคาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ล้างนะครับทำความสะอาดครับพี่น้อง หรือว่าใครสนใจจะมารับเองถึงบ้านก็ได้นะครับ อยู่จังหวัดอุบลครับพี่น้อง อำเภอเขมราฐครับ ติดชายแดนครับ อึ่งนี่จะเป็นอึ่งลาวครับพี่น้อง เอาไปต้มครับพี่น้อง ต้มซั่วใส่ผักแพว ผักส้มเสี้ยวครับพี่น้อง หรือว่าเอาไปกินถ่ายคลิปถ่ายหยังก็ได้นะครับพี่น้อง เอาไปปล่อยก็ได้ครับ ปล่อยอยู่ไฮ่ ปล่อยอยู่นาครับพี่น้อง เบิดแล้วครับพี่น้อง แล้วแล้วครับ ไปแล้วครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาทางข้อความครับพี่น้อง หรือแสดงความคิดเห็นครับ ไปแล้วครับ